สวัสดีครับ ผม YRU สาม นะครับ นายสกิรินมูซอ นักศึกษาโปรแกรมวิชาภาษาอังกฤษ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ชั้นปีที่ สาม วันนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาครั้งนี้นะครับ แล้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์ว่าอย่าลืมนะครับกดไลค์แฟนเพจ YRU Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ผมและพวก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 เราทุกคน พวกเราทั้ง สิบ คนนะครับ เป็นส่วนหนึ่ง เอ่อของโครงการเฟ้นหาดีเจหน้าใหม่ YRU Radio ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมติดตามรับฟัง ทางสถานีวิทยุ เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ในครั้งนี้เร็วๆนี้นะครับ อย่าลืม ขอบคุณมากครับ
ร่วมกดไลค์ดีเจที่คุณชื่นชอบผ่านแฟนเพจ YRU Radio เฟ้นหาดีเจหน้าใหม่ YRU Radio.